นะครับในข้อที่สิบสามนะครับก็บอกว่าเมื่อนำจำนวนเต็มมาเรียงเป็นแถวนะครับในจากในรูปเนี้ยเขาเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งเลยนะหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆนะ แต่ละแถว มีเลขเจ็ดจำนวนนะนะงั้นแถวที่หนึ่งก็ หนึ่งถึงเจ็ดนะครับนะตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเจ็ดคูณหนึ่งนั่นเองนะ แถวที่สอง ต่อจากเจ็ดก็ต้องเป็นแปด นะแล้วก็เจ็ดตัวเหมือนเดิม งั้นตัวสุดท้ายของมันเนี่ยก็เลยกลายเป็นเจ็ดคูณสองครับ นะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ด นะอันนี้จบที่สิบสี่งั้น พอแถวที่สามก็จะเริ่มต้นที่สิบห้าแล้วก็ไปจบที่ เจ็ดคูณสาม แถวต่อมา เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดนี่ก็ขึ้นยี่สิบสองแล้วก็ไปตัวจบของแถวนี้ก็เป็นเจ็ดคูณสี่เป็นนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ เอาละครับ เขาบอกว่า ถ้านำกรอบ กรอบไปนี้ ไปครอบ นะเขายกตัวอย่างว่าเนี่ยถ้าครอบตรงนี้นะ มันจะไปครอบคลุมจำนวนอยู่สี่จำนวนด้วยกันนะมันจะอยู่แถวเดียวกันสามจำนวนแล้วก็อยู่แถวที่สูงกว่าอีกหนึ่งจำนวนนะครับ จะเอ่อถ้าครอบเนี่ย จากตัวอย่างเนี้ย จำนวนสี่จำนวนมันจะรวมกันได้หกสิบห้า นะครับ ทีนี้ เขาบอกว่า ไม่รู้ละจะไปครอบตรงไหนไม่รู้อะแล้วมันทำให้สี่จำนวนนั้นนะเป็น A B C D เป็น A B C D แบบนี้ นะครับซึ่ง ผลบวกจะเท่ากับ สองพันยี่สิบห้า ครับ นะ โอเคเขาอยากรู้ค่าของ C ว่าเป็นเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้ว่าตัวนี้ เป็นเลขอะไร งั้นเรามาดูความสัมพันธ์ของเอ่อเลขที่อยู่ในกรอบนี้นะครับไม่ว่าเราจะเลื่อนตำแหน่งไปตรงไหนก็ตามนะลูก ไม่ว่าจะเลื่อนตำแหน่งไปตรงไหนก็ตามนะความสัมพันธ์ของเลขพวกนี้นะครับ สมมุติครูเอา C เป็นหลัก นะครับครูยึด C เป็นหลัก ตัวเลข B เนี่ยมันอยู่ก่อนหน้าตัวเลข C หนึ่งตัวใช่ไหมครับ เลขตัวที่อยู่ก่อนหน้ามันก็ต้องน้อยกว่าเลขตัวนี้อยู่หนึ่งใช่ไหม เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยถ้าสมมติว่า เลขที่อยู่ก่อนหน้าเลขตัวนี้ มันก็ต้องเป็นตัวนี้ มันก็จะน้อยกว่าอยู่หนึ่งถูกปะ นั้นจะได้ความสัมพันธ์ว่า B มันจะน้อยกว่า C อยู่หนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นนะตัวความสัมพันธ์นะ เราจะเอา C เป็นหลักนะครับ นะไม่ว่าโจทย์จะถามตัวไหนเราเอา C เป็นหลักแหละ เพราะฉะนั้น B จะน้อยกว่า C อยู่หนึ่ง B จึงเท่ากับ C ลบหนึ่ง อืม งั้น ถ้าไปดูความสัมพันธ์ของตัว D ล่ะ D มันต่อจาก C D มันต่อจาก C นะ มันอยู่ทางด้านขวามือของ C มันก็ต้องเยอะกว่า C อยู่หนึ่งครับ นะสมมติเนาะเราอยู่ตรงนี้ไอ้ตัวไปที่ไปทางขวาเนี่ย ก็จะมากกว่าอยู่อีกหนึ่งเพราะฉะนั้นสรุป D ก็คือ C บวกหนึ่ง คราวนี้ A ครับ จะสัมพันธ์กับ C ยังไงนะครับ นะ ลูกๆมาสังเกตนะ หนึ่งแถวประกอบด้วยเลขเจ็ดตัวหนึ่งแถวประกอบด้วยเลขเจ็ดตัวเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ งั้นเลขที่ อยู่ในแถวที่ติดกันนะ นะ เลขที่อยู่ในหลักเดียวกัน อย่างนี้เรียกว่าหลักเดียวกัน ถ้าแถวมันติดกันด้วย เนี่ยค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละเจ็ด ค่าของมันก็เพิ่มขึ้นทีละเจ็ด ค่าของมันเพิ่มขึ้นทีละเจ็ด ถ้าเราย้อนกลับไป ย้อนกลับไปแถวบนก็ลบเจ็ด ลบออกเจ็ด ลบออกเจ็ด ไม่ว่าจะหลักไหนก็เกิดแบบนี้เหมือนกันลูกเนี่ยลูกสังเกต บวกเจ็ด บวกเจ็ด บวกเจ็ดเห็นปะ นะแต่ถ้าเราย้อนกลับ จากตัวนี้เราจะย้อนกลับไปเอาตัวที่อยู่ข้างบน มันก็ต้องลบออกเจ็ดครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเอา C เป็นหลักแล้วจะคิด A A เจ้า A ตัวนี้นะก็เลยต้องน้อยกว่า C อยู่เจ็ดครับเพราะว่ามันอยู่ในหลักเดียวกัน แต่มันอยู่ในแถวที่อยู่สูงกว่า เห็นไหม เออ A มันก็เลยต้องน้อยกว่า C อยู่เจ็ด A จึงเท่ากับ C ลบเจ็ด ดังนั้นข้อนี้ ถึงเขาจะถามตัวไหนก็ตามนะต่อให้ไปถาม B ต่อให้ไปถาม D ถามเลขตัวไหนก็ถามตัวไหนก็ตามนะครับเราก็จะยึดเอา C เป็นหลักครับ เพราะ C จะเชื่อมโยงกับทุกตัวหมดเลยนะครับเนี่ยโดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับ A เห็นปะ เพราะว่ามันอยู่ที่หลักเดียวกัน ดังนั้นยังไงก็ยึด C เป็นหลักไว้ เคลียร์ตรงนี้ยังครับ โอเค เขาบอกว่าผลบวก จะได้ สองพันยี่สิบห้า เงื่อนไขนะบอกว่าผลบวก ของ A B C D นะครับ จะเท่ากับ สองพันยี่สิบห้า A ครูก็แทนที่ลงไปด้วย C ลบเจ็ด B แทนที่ลงไปด้วย C ลบหนึ่ง C ก็ C เลย D ก็ C บวกหนึ่ง เราก็จะเห็นว่ามี C บวกกันสี่ครั้ง ก็เลยได้ สี่ C ลบหนึ่ง รวมกับบวกหนึ่งก็หมดไป ก็จะเหลือตัวนี้ ตกลงก็เป็น สี่ C ลบเจ็ดนะครับ สี่ C ลบเจ็ดแล้วได้ สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น สี่ C จึงเท่ากับ สองพันยี่สิบห้า บวกอีกเจ็ด ก็เป็น สองพันสามสิบสอง C เดียวก็เอา สองพันสามสิบสอง มาหารด้วยสี่ ห้าร้อยแปด ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าโจทย์ถามหาตัวอื่นก็คำนวณต่อนะครับ เช่นถ้าโจทย์ถามหาตัว A ก็มาคำนวณตรงนี้นะครับ ก็ห้าร้อยแปดลบเจ็ดก็จะเป็นห้าร้อยหนึ่งเนี่ยอะไรก็ว่าไป เห็นนะแต่พอดีโจทย์มันถามค่า C นะครับ ก็เลยจบแค่ตรงนี้นะครับ